โอเคไปยัง
สวัสดีค่ะทุกคน ต้อนรับเข้าสู่การ React แบบงงๆนะคะ คือช่วงนี้เนี่ยเรานะคะ อยู่ในช่วงของการทำ thesis นะคะ
ภาคนิพนธ์เพื่อจะจบปริญญาตรีนะคะทำให้เวลามันแบบ
งงงมากนะคะ
ก็คือนั่งทำ thesis จนถึงประมาณแบบตี 4กว่าทุกคนแบบนาฬิกาปลุกไว้ว่าโอเคจะตื่นมาตอน 9:50 ให้ทันแบบเขาดาวที่จะมาไลฟ์ก่อนปล่อย MV สรุปก็คือเสียบหูฟังค่ะไว้ทำให้นาฬิกาปลุกดังในหูฟัง
ตื่นมาอีกทีก็คือ 11โมงกว่าเลยนะคะ ก็คือโอเคมาชุดนี้เลยก็คือแบบชุดนอนกรุบฉันก็คือรับบทเลย thesis ก็ต้องทำผู้ชายก็ต้องดู react ก็อยากอ่านคือมั่วไปหมดค่ะตารางชีวิตช่วงนี้นะคะ ขอกินน้ำแล้วนะทุกคน วอร์มเสียงหวีดแน่ๆ วันนี้หวีดแน่ๆทุกคน โอเคค่ะ เรานะคะจะมา react คนเดียวกลุ่ม ชื่อตอนนี้ชื่อว่า thesis ก็ต้องผ่าน react ก็ต้องดูทุกคน โอเคของ SuperM เพลง Tiger Inside ค่ะ
แต่ก็ต้องรับบทนางดูโฆษณาก่อนเพราะว่า ไม่ได้สมัครพรีเมียม
โอเค โอเค Stop baby don't stop ชุบชิชุบ baby don't stop ใช่หรือเปล่า unit นี้หรือเปล่า ขออนุญาตแบบเร่งไฟให้สุด โอเคค่ะทุกคนใจเต้นตุบตับเลยพี่น้องเต้นใช่ไหมใช่ ฉันรู้ฉันดูออก โอเคไปค่ะ เห็นเงาในตาฉันไหม อู้ Oh my god คุณเหมือนเพลงคือเดอะอูฟเนกะอูฟอ้าว ใช่หรือไม่ ไม่รู้แหละ ได้มากได้มาก โอ้ยน้องมาร์ค คือเอาจริงคือแบบผมสีชมพูมีความปอยไซข้างหลังมีความแบบ มีความมาร์คลีแคนาดาโตลาโน่อะทุกคน get ป่ะมันได้อะน้องมาร์คมันได้ใครสนิทฝากกากอไปบอกหน่อยว่ามันได้ลุคนี้มันได้มันได้ครับน้องครับ ไปเลยครับ แล้วเป็นอะไรมาต้องถีบกล้องทุก MV ฉันก็คือหงายหลังทุก MV ค่ะไปค่ะพี่น้องเต้น โอ้ย ใครงานสายตางานมัดผมงานมัดผมงานใครมัดผมค่ะทุกคน โอ้ยดีมาก พี่ทายุง โอ้แทมินคือ อะไรอ่ะพี่แบ๊ก อันนี้ก็ดื้อจริงๆเลยค่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแทมินไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ใครใครใครขออีกรอบจองอิน ความปากความเล่นหูเล่นตาต้องยกให้เขากัดปากหนึ่งหนึ่ง อังกอร์หรือเปล่า อังกอร์สิงร่าง superm หรือเปล่าทำไมมีความแบบ โหยนี้ขนาดนี้ไปค่ะพี่ลูคัสโบกมือรอเราแล้ว โอ้ เต้นโหดเหมือนโกรธฉากโอ้ยได้มาก โอ้ยพออังกอร์นุ่ม ได้มากพี่ไทยงได้มากลูคัสได้มากน้องได้มาก โอ้ยผมเปียกพี่แทมินคือไปรอด บรุงบรุง บรุงบรุง แกท่อนนี้แหละท่อนนี้ที่เห็นมันน่าทำลายตั้งแต่ Beyond Light ท่อนนี้แหละขนลุกเลยค่ะขนลุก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 จริงๆเห็นปะบรุงบรุงเอ้ยแล้วมือไปโดนอะไรมาอีก ขออีกรอบค่ะ จงสักก็บรุงบรุงจงก็จะเจนจงสักก็อุ้ย ขออีกรอบขออีกรอบขออีกรอบ บรุงบรุง จง อุ้ม โอ้ มีทอดอ๋อ อังกอร์แล้วหนึ่งพูดเลยพูดเลยอังกอร์พูดเลยต้องปิ้งไก่พูดเลยมันสมบทบาทมันมีจิตวิญญาณแห่งความเป็น ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดหนึ่ง โอ้ยไทยง คือเอาจริงเรื่องแรปเรื่องอะไรคือไทยงกับมาร์กอะไม่ทับลายกันเลยทุกคนคือไปนั่งวิเคราะห์มาไทยงมาร์กไม่ทับลายลูคัสก็ไม่ทับลายลูคัสอาจจะเป็นแนวอารมณ์แบบแรปแบบ cheer up อะทุกคนแบบ อะไรอย่างเงี้ย get ปะแต่ คือมันได้อะแกมันได้ โอ้ยแบคยอนก็คือมักแน่หรือเปล่า โอ้ยมาครับมาครับ โอ้ย MV ดุมากแต่ฉันก็คือเอ็นดูมากพี่แทมินก็คือยังไงหน้าเด็กยังไง ไปค่ะพี่น้องเต้นเอาอีกแล้วเอาอีกแล้วโชว์อภินิหารอีกแล้ว พี่น้องเต้นโชว์อภินิหารอีกแล้ว ไหนดูซิดูอภินิหารหลวงพ่อพี่เต้นหน่อย หมุนคออีกแล้ว เห็นไหมเห็นไหม ของลูกค้ามันจะแบบ cheer up ขึ้นไปไปโอ้ยจงอินได้มากฉันรัก costume เพลงนี้ค่ะ แล้วเพลงคือหลอนหูมากเฮียกับปังโกรังนี่ โอ้ยลูคัสได้มากน้องบ่าวได้มากได้น้องบ่าวได้ โอ้ย สีผมมาร์กก็คือ ลูกเชอรี่ ได้พี่น้องเต้นโอ้พี่น้องเต้น ได้มากครับพี่น้องเต้นครับ เก่งมากครับได้มากครับนะสายตาดีมากครับน้องมาร์ค เออเย่เย่ main vocal ของ SuperM คือ ไปสุด ไปครับพี่แพทครับไปครับ ทุกคน ถ้าทุกคนจำได้ตอน SHINee Day ใหม่ๆอ่ะแทมินแบบไม่ได้ร้องเก่งขนาดนั้นเนาะก็คือดูเขาเรียกอะไรอ่ะคือแทมินเป็นแบบโอเคร้องแต่ว่าไม่ได้มีท่อนร้องเยอะที่โชว์พลังเสียงขนาดนั้นซึ่งเพลงเนี้ย SuperM อ่ะคือ แทมินก็คือโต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 จนตอนนี้เป็นแบบ main ร้องหลักของ SuperM เหมือนกันควบคู่ไปกับแบคยอนเลยซึ่งฉันแบบภูมิใจในความนูนะน้องมูเยปอไปต่อครับพี่แทมิน โอ้ยขวดหนึ่ง เล่นกับกระจกหนึ่งเฮนรี่หรือเปล่าเนี่ยโอ้ย high note ไปครับ โอเค let's go ขอดูใหม่ น้องมาครับ พี่แบงค์ครับ high note เก่งมากครับน้องมาครับ ฮัลโหลแม่ขายบ้านเลย ขายบ้านเลยขายบ้านให้มาขายบ้านส่งเงินให้มาร์คไอ้ยา ได้มาก ได้มากครับพี่ดายงได้มากครับ ยืนบนรถแล้วหนึ่งไม่รู้ขับเป็นไหมแต่ยืนบนรถแล้วโอ้เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รับบทเอลลอยอีกแล้วรับบทเอลลอย รับบทจองอินมากรับบทเอลลอย ได้มากชอบชุดนี้มากมีความ ดูคาดมีความชอบ พี่ต้องเต้นก็คือสวยสดในชุดสีฟ้า กับขันทีมาร์ค ได้ โอ้ มากระตุก เก่งมากครับเก่งมากครับน้องมาร์ค โอ้ย ได้ครับ ได้ทั้งวงเลยครับรูปนี้ impact มากเลยครับทุกคน โอ้ my god ดีนะที่แบบ โอ้ย ทุกคนดูสายตาที่มองมาอย่างเรา มาก็จะแบบยังไงครับ ใครก็จะหาเรื่องนิดนึงไทยงก็จะอ่ะเชิดเชิดเลิศเลิศไทมิน center สูงค่าใบยองก็ดื้อๆปากแบบแบะลงนิดนึงพี่ต้องเต้นก็จะมีความตาปรือนิดนึงส่วนลูคัสก็คือแบบนายแบบไม่ไหวแล้ว หนึ่งรูปล้านความหมายของจริงเป็นรูปที่มีทุกบ้านค่ะอันนี้เป็นไม่ได้ทุกคนแคปแล้วก็ใส่กรอบทอง โอ้ยคือตัดสินใจถูกแล้วที่แบบปันเวลาของการปั่น thesis มานั่งดู MV นะคะ พูดเลยว่าดู MV เนี้ยมีกำลังใจในการใช้ชีวิตกับ thesis ต่อไปทุกคน คือมาตรฐาน SuperM คือสูงอยู่แล้ว ยิ่งเพลงนี้มันติดหูติดหูแบบท่อนไทยงขึ้นมาชมาคือกันกันนะอุ้มบรุมขึ้นมาจึงกันจึงกันนะบรึมบรึม ใครไม่ติดหูก็คือไม่ได้แล้วอะทุกคนเฮลรังเงีย ดีมากนะคะนะก็คือจะต้องรีบไปแล้วนะคะ จะต้องรีบไปอาบน้ำแล้วก็มานั่งปั่น thesis ต่อนะคะ นั่นแหละทุกคน พอเราติ่งมาอีกก้าวหนึ่งของชีวิตอะ เราก็ต้อง คือฉันก็นึกมาตลอดว่าฉันสามารถแบ่งเวลาเรียนกับเวลาติ่งได้อย่างดี แต่พอมาจริง ๆ แล้วอะบางทีเราก็ต้อง ทุ่มกับเวลาเรียน ซึ่งมันก็คืออีกก้าวหนึ่งของชีวิตอะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนี้ก็คือเป็นกำลังใจในการใช้ชีวิตนะคะ จะไม่ react ก็ไม่ได้ จะไม่ดู MV ก็ไม่ได้ เพราะงั้นก็คือฉันสามารถทำทั้งสองอย่างให้มันดีไปด้วยกันได้ทุกคน ไม่เลือกเด็ดขาดนะคะ ติ่งก็คือส่วนหนึ่งของชีวิต ส่วนการเรียนก็คือส่วนสำคัญในชีวิตนะคะ เพราะงั้นจะไม่ขอเลือกใด ๆ จะ balance ทุกอย่างให้มันเท่ากัน เท่าที่จะทำได้ค่ะทุกคน เพราะงั้น หนึ่งในการ balance ให้เท่ากันก็คือตอนนี้ต้องรีบปิดคลิปแล้วก็รีบไปตัดต่อแล้วก็รีบมาปั่น thesis ต่อนะคะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูมากนะคะผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้นะคะก็ไม่ขอช้าง ไม่ขอม้าแต่ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย